ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณสามแยกพระประแดงอาเขตนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงเย็นกว่าๆนะครับ นี่ครับก็อากาศไม่ร้อนนะครับ ก็ตอนนี้รถก็ยังไม่ค่อยเยอะครับ นี่ครับบริเวณแถวๆแยกพระประแดงอาเขตนะครับค่อยดูบรรยากาศแถวนี้ดูครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ วันนี้ก็ลมพัดเย็นสบายนะครับ ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ โอเคครับก็ถ่ายให้ดูแถวนี้ดูนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สามแยกพระประแดงนะครับ บริเวณหน้าพระประแดงอาเขตครับ ก็ตอนนี้บ่าย 3นะครับ รถก็ยังคล่องตัวครับ ช่วงนี้ก็กรุงเทพอากาศดีหน่อยครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ครับถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆครับ